ดีครับ อันนี้ จะมาสังเวย อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค โอ้กล้องไม่นิ่งเลย อ่า วันนี้จะมาสังเวย Ronaldinho นะฮะ บวกเก้าจัดไปเลยฮะ ต้องดูโทรศัพท์ได้ไม่ค่อยถนัด นี่ เราก็จะบวกเก้ากันนะครับ บวกสามก่อน ติดนะฮะ โอเค บวกสี่นะ แหกครับ เราก็จะเอาแปดกับห้านะฮะ โอกาสติดก็จะเยอะหน่อย เราก็จะขึ้นบวกห้าก่อนนะฮะ อุ้ยบวกสี่ยากจังวะ สามกับหนึ่งเลยแล้วกัน ชนสี่ครั้งอะ สามก็พอเปลือง โอเคติดละ ก็เจ้าแปดกับห้านะฮะ ถ้าแตกก็ ไม่เป็นไรนะ มีตัวบวกอีกเยอะอยู่ คลิปนี้ก็เป็นคลิป คลิป คลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้นะลืมแล้ว ตอนนี้ก็ขายถ่ายอยู่ตอนหนึ่งทุ่มเลยฮะ โอเคสังเวยไป จึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวผมขอตัดคลิป เอ่อ ไปบวกห้าก่อนนะครับ สวัสดี เดี๋ยวขอตัดคลิปไปฮะ โอเคครับ ในที่สุดผมก็ได้ได้มาแล้วนะ โห นั่งตีบวกจนนะ ถ้าไม่ติดก็ขอตัดคลิปไปอีก ไม่ติดอีกแล้ว โอ้ เอาแปดกับหนึ่งเลยไหมวะ โอ้ ไม่เอาดีกว่า เสียดาย ว่าจะนั่งบวก ก็ถ่ายถ่ายเพื่อเพื่อถ่ายนั้นมีดวงติดก็ได้ โอ้โหบวกสามยังแตกอ่ะ เดี๋ยวขอตัดคลิปอีกรอบนะ โอเค ก็ได้อีกตัวแล้วนะเดี๋ยว นี่ฮะ คือต้องบวกจน ชนเก้าครั้งนะ ถ้าติดผมก็จะไปชนอีกแค่เก้าครั้งสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วกดครับ โอ้ จะยากเลยมากมายวะ อ่าถ้ารอบนี้ ผมจะเอา กับ แปดกับสี่นะผมทนไม่ไหวละ หัวร้อนละ โอ้เดี๋ยวตัดคลิป โอเคนะครับ ก็จะเอา คือผมไปตีเล่นอะคือไม่ติดสักที เออก็จะเอา ไม่เลย สี่สี่กับแปดเนี่ย โอเค เริ่มฮะ ชนนั้นเก้าครั้งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วกดครับ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ฟ้า ก็ วันนี้ก็ เจ๊งไปนะ ให้ขอกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเป็นช่วยติดตามผลงานผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันเลยครับสวัสดีครับ